คำเตือน คลิปนี้มีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากเป็น feeling จริงนะเว้ย และไอ้ Walrider แม่งก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย มีนี่หว่า แล้วกูจะไปทางไหนครับ จะซัดกูจริงปะมึงเห็นกูปะเนี่ย มึงเห็นกูปะเนี่ย กูว่ามึงไม่น่าเห็นกูนะ มึงคิดว่าไงอ่ะ เอาเนี่ยไอสัตว์ ไอสัตว์ แล้ว โอ้โห มึงแอะ มึงตุ๊บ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 อย่างนี้แล้ว มึงจะซัดกูเปล่า โอ้แล้วแบตกล้องกูจะหมด ไอหอยลาย ไอหอยลาย แม่งหน้าตามึงแม่งเป็น Slender Man เหรอ มึงโรบอคอปปะเนี่ย มึงโรบอคอปปะเนี่ย เอ้ย โอ้โห มึงกระซวกกู กระซวกกู กูวิ่งแล้ว ปิดประตูด้วย ปิดประตู ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น ปิดประตูอย่างนี้ ปิดปิดอย่างนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่ ผมว่า <laughs> ไม่มีอะไรครับพี่ <laughs> ผมล้อเล่น มา มึงเข้ามา วัดกับกูเลย มึงวัดกับกูเลย กูออกขวาปุ๊บ ออกไปขวาวิ่งยาว วิ่งยาว เปิดกล้องขึ้นมาครับ เปิดกล้องขึ้นมานาทีนี้ นาทีนี้นายอาวิ่งออกนำมาแล้ว ไอ้โรคจิตแม่งวิ่งตามกูมาเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์หลงทางเลยหันไปดูทำไม เอาละครับ เสียงอะไรอะไรเลย เฮีย ไอ้ เฮีย อืม เฮ้ยไอ้สัตว์เฮียไอ้สัตว์ทำเฮียอะไรล่ะ ไอ้เฮียตายเปล่าไอ้สัตว์ ห้องนี้มีอะไรครับ ปิดประตูไปแล้ว เชี่ยอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยกู มึงกวนตีนกูแล้วไอ้เชี่ยกูเปิดไปแล้วประตูบานนี้ แม่งเอ้ย เปิดไปแล้วไอ้ห่า แม่ง คือ ไอ้แบตนี่แม่งต้องใช้ให้อย่างประหยัดเลยแล้วแม่งเนี่ยเก็บแบตมาปุ๊บแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเข้ามาไงไอ้เหี้ยนี่แม่งเข้ามาแล้วแม่งเห็นกูด้วยเห็นกูด้วยแล้วไอ้สัตว์แล้วแม่งทุบกูด้วยไงแล้วกูเลยวิ่งเลยออกวิ่งเลยออกวิ่งเลยเหี้ยไม่สนแล้วไอ้เหี้ยผีดอกทองนี่แม่งออกวิ่งเลยออกวิ่งเลยเข้าไปเลยปุ๊บหาปุ๊บหาที่อยู่เลยหาที่อยู่ปุ๊บต้องวิ่งต้องวิ่งยาวแล้วประตูอยู่ข้างหน้านั่นไงเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูปิดประตูขังตัวเองไอ้บ้าเปิดเข้าไปปุ๊บเข้าเข้าล็อกเกอร์เข้าล็อกเกอร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเงียบปิด อันแน่ พี่นี่เองนะผมขอถ่ายวิดีโอไว้หน่อยนะพี่ พี่จะกินตับผมไหมอ่ะ ผมดูแล้วพี่น่าจะเป็นพาร์กินสันอ่อนๆเนี่ยพี่กระตุกตลอดเวลาเลยเนี่ย และไอ้ช็อตจังไรเนี่ยนะแม่งจะมีเหี้ยอะไรป่ะเนี่ยบังคับกูบีบตัวตรงเนี้ยครับพี่น้องครับ แล้วแม่งต้องมีเหี้ยอะไรมาเซอร์ไพรส์กูแน่นอนครับ กูรู้ว่าทั้งรู้ว่าจะมีกูก็ไป นี่ขนาดกูรู้แล้วนะเนี่ยนี่ขนาดกูเดาถูกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเดินทางเดินหน้าต่อไปอุ้ยจ้าอุ้ยช้าช้าช้า ช้าช้า นะ ถ่ายไว้ครับเป็นหลักฐาน ถ้าเกิดว่า อืม ไอ้เหี้ยแต่ละคนแม่งคือ Sith Lord ชัดๆครับนี่แม่งมาจากดาวเหี้ยอะไรเนี่ยทัทูอินหรือเปล่า เออพี่พี่พี่อย่าตะกายผมนะ ผมวิ่งแล้วนะไอ้เหี้ยอะไรไงล่ะนั่นไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ขยับเมาส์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 ไงล่ะไงล่ะไอสัตว์แล้วกูวิ่งเลยทีนี้กูวิ่งเลย ไอสัตว์เอ้ยซื้อหวยก็ถูก อ่ะ ดัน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  ดัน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 ประตูเปิดได้ยังเปิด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 วิ่งปิดประตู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  เปิดประตูเปิดประตูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้อีกทางไหนอะ เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูปิดประตูปิดประตู ดัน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  ดัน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  พี่แม่งดูบอลกันสบายใจเฉิบเลยนะไอสัตว์ เกรงใจกูบ้างไหม มึงดูอะไรกัน ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ดูบอลไอ้สัตว์มึงดูเหี้ยอะไรกันเนี่ย พี่บิ๊กมาแล้ว พี่บิ๊กพี่บิ๊กอย่าเปิดตู้นี้พี่บิ๊กไม่ใช่ตู้นี้พี่บิ๊กไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์แล้วไอ้เหี้ย ไม่ใช่ทางนี้พี่บิ๊กไม่ใช่ทางนี้ เหี้ยมาก เหี้ยมากมึงคุยกันว่ามึงจะฆ่ากูตรงเนี้ยนะ เออมึงอยากได้ลิ้นกับตับกูมึงอยากกินตับกูใช่ป่ะอาหารตูดให้เลยตับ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 ใช่ป่ะเอาไม่ใช่ตับนี้เหรอ เปิดประตู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาเปิดประตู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  เฮ้ยเหี้ย Flood the water by turning to wow ครับ โอเคมี lower junction อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ โอ้ย โอ้ยพี่บิ๊กมาพี่บิ๊กมาลงท่อก่อนเลยกูข้างล่างมีอะไรไม่รู้ลงลงไปยังไงอะพี่ ไอสัตว์บิ๊กโชว์มาไอ้เหี้ย กลับได้ไหมอะไอสัตว์ไปทางไหนอะไปทางไหนอะปุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวากูหลอกซ้ายกูกูวิ่งออกขวาไปไปไอ้สัตว์โอ้ยโชกสแลมกูวิ่งยาวเลยทีนี้แม่มึงตายอะไรของมึงอะไรของมึงหันกลับไปดูข้างหลังโอ้โหตามกูมาอีกโอ้ยเหี้ยทางตัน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 อ้าว อ้าวจะ ไปทางไหนอะไอ้เหี้ย ไปมุดมุด มุดท่อมุดท่อมุดท่อ โอ้โห พี่แม่งไม่มองผมเลยอ่ะพี่แม่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับผมเลยอ่ะแล้วนี่พี่เป็นเฮียอะไรเนี่ยซิดหลอดหรือไงไอสัตว์ อ้าวนี่มึงจะทุบกูใช่ไหมนี่ไอ้มึงมึงอยู่ดีๆมึงวิ่งมาทุบกูง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย มึงนี่เหี้ยจริงๆเลย Get back พองไม่ไปไม่กลับไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นปุ๊บวิ่งยาวปุ๊บเมลวาดโอ้ยเหี้ยเตะทางตันอีกโอ้ Get back เหี้ยอะไรเหรอ แม่งส่งคนมากดดันกูไง โอ้อืมถ่ายหนักเหรอเราอะฮะนี่ไปกินอะไรมาเนี่ยลาบเป็ดแม่ลาบเป็ดแม่ประนอมใช่ไหมอืมขี้เป็นเลือดเลยนะมึงอืม ครับไปครับ ดันครับดันมันต้องกดเมาส์ค้างมันต้องกดเมาส์ค้าง ปิดปิดปิด
Aren't you a sweetie little?
ไอ้เหี้ย อ้าว เชี่ยแล้วไปทางไหนล่ะครับไปทางไหนล่ะครับ พี่น้อง พี่น้อง ไอ้เหี้ยมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วโอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้วช่องแคบมะละกา ไอ้เหี้ยไปทางไหน
You're gonna pay flesh in spades for making a case. Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
ไหนอะ ไหนอะ
You made the right choice here, right? Hey, hear that?
ให้กูมาหา กุญแจที่มืดๆอย่างเงี้ยนะ เจริญพรญาติโยม อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่คนแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแล้วไอ้สัตว์นี่มันอะไรกัน ไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่เกมโรคจิตแล้ว นะผมขอดูหน้าพี่ชัดๆหน่อย แล้วปากพี่เป็นไรอ่ะ พี่น่าจะไปเข้าคอร์สจัดฟันหน่อยนะพี่สองสามหมื่นเองอ่ะผมว่า นะผมว่าจำเป็นแล้วล่ะพี่แล้วพี่ตาพี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยต้อกระจกหรือไง พี่เป็นต้อพี่ต้องผ่าเนี่ย กดโจ๊ะปุ๊บโอ้ยตกใจแค่นี้ตกใจปุ๊บไม่รู้แต่ประตูล็อกไอ้สัตว์เริ่มเครียดแล้วไงเริ่มเครียดเออเอาอันนี้เปิดปุ๊บกูต้องปีนละกูต้องปีนละปีนละปีนละปีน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 แล้วข้างในนี้จะมีเหี้ยอะไรเรากูต้องเปิดกล้องดูแล้วมึงต้องมีขาจับขากูชัวร์เลยเหี้ยทางซ้ายทางขวาไม่รู้ว่ายังไงไม่รู้ว่ายังไงปุ๊บแต่ทางลงอยู่ทางนี้ต้องลงแล้วล่ะต้องลงแล้วล่ะลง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  แล้วไปทางไหนไอ้นี่ประตูตันประตูตันไปทางไหนนี่ประตูตันไปแล้วไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ประตูตันแล้วมีเสียงพังประตูด้วยไอสัตว์แม่งพังออกมาแล้วไงพี่บิ๊กพี่บิ๊กมาพี่บิ๊กไปทุบกูจุกเลยไอสัตว์จุกเลยวิ่งวิ่งดิครับวิ่งวิ่งเปิดประตูปิดประตูปิดเปิดประตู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 ปุ๊บปุ๊บกูแดงแล้วกูแดงแล้ววิ่ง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 แล้วไฟไหม้ไงไฟไหม้แล้ววิ่งเออเฮ้ย แล้วล่วงไงไอ้เหี้ยแล้วแม่งโลโอ้โห saving ครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าพอเกมขึ้น saving เนี่ยหมายความว่าความจังไรกำลังจะบังเกิดขึ้นนะครับ มองซ้ายมองขวา อืม เฮ้ยเหี้ย เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่คนแล้ว เออไม่ไปไปอีกทาง ประมาณว่า ประมาณว่าเรื่องศาสนา make กู believe แล้วมึงหยิบเหี้ยอะไรมา มึงมึงทำอะไรกูเฮ้ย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  เฮ้ยมัน
You paying attention?
โอ้โอ้ โอ้
Don't pass out on me.
โอเคโอเคไม่
There's so much for you to absorb.
รับไม่รับตัดอะไรตัดตัดอะไรกูตัดอะไรกูตัดตัดอะไรกูไปตัดอะไรกูไป เรียบร้อย
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer get the means of production.
นิ้ว กู เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Buddy!
บัดดี้พ่อมึงดิ เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงดิเหี้ย ก็ไอสัตว์แม่งทุบกูไอ้เหี้ย ไปไปละไปละ ไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย เหี้ยไอ้สัตว์ อืม โอ้ยเหี้ยวอลไรเดอร์มาอีกแล้วไอ้สัตว์เมมึง มึงไม่เกรงใจกูเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ย วอลไรเดอร์เหี้ยอะไรเนี่ยไม่เกรงใจกูเลยไม่ได้มีความเคารพในกฎกติกามารยาทเลย ทางตาหนีไอ้สัส